กฏแห่งกรรมเรื่อง สมาธิเพื่อชีวิต โดยหลวงพ่อพุทธานิโย สมาธิตามธรรมชาติ คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นคำสอนของปัญญาชน ไม่ใช่เป็นคำสอนของบุคคลผู้เชื่อในสิ่งที่ไม่มีเหตุผลด้วยความงมงาย ศาสนาพุทธสอนให้คนได้เรียนรู้ธรรมชาติและกฎของธรรมชาติ ถ้าใครจะถามว่าธรรมะคืออะไร ธรรมะก็คือธรรมชาติที่เป็นจริง ธรรมชาติคืออะไร ธรรมชาติก็คือกายกับใจของเรานี่แหละ สมาธิแบบพระสัมมาสัมพุทธเจ้า คือการกำหนดรู้เรื่องชีวิตประจำวัน เป็นเหตุเป็นปัจจัยสำคัญ สำคัญยิ่งกว่าการนั่งหลับตาสมาธิ สอนสมาธิต้องสอนสิ่งที่ใกล้ตัวที่สุด ความรู้เห็นอะไรที่เขาอวดกันนั้น อย่าไปสนใจ ให้มันรู้เห็นจิตของเรานี้ รู้กายของเรานี้ รู้ว่าธรรมชาติของกายอย่างหยาบๆมันต้องมีการเปลี่ยนอิริยาบถอยู่เสมอ จะมีการยืนเดินนั่งนอน กินดื่ม พูดคิด อันนี้คือความจริงของกายเรานี้ สมาธิคืออะไร ปัญหาสำคัญของการฝึกสมาธินี้ บางทีเราอาจจะเข้าใจไขว้เขวไปจากหลักความจริงสมาธิอย่างหนึ่ง เราฝึกเพื่อให้จิตสงบนิ่ง สมาธิอย่างหนึ่ง เราฝึกเพื่อให้มีสติสัมปชัญญะ รู้เท่าทันเหตุการณ์นั้นๆ ในขณะปัจจุบัน สมาธิบางอย่าง เราปฏิบัติเพื่อให้เกิดความรู้ความเห็นภายในจิต เช่น รู้เห็นสิ่งมหัศจรรย์ต่างๆ รู้เรื่องอดีตอนาคต รู้อดีตหมายถึง รู้ชาติในอดีตว่าเราเกิดเป็นอะไร รู้อนาคตหมายถึงว่าเมื่อเราจากโลกนี้ไปแล้วเราจะไปเป็นอะไร อันนี้เป็นการปฏิบัติเพื่อรู้อดีต เป็นสิ่งที่ล่วงไปแล้ว อนาคตก็เป็นสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ดังนั้นเราสนใจอยู่ในสิ่งที่เป็นปัจจุบันดีไหม ที่ครูบาอาจารย์สอนว่าทำกรรมฐานไปเห็นนู่นเห็นนี่ นี่มันใช้ไม่ได้ ให้มันเห็นใจเราเองสิ อย่าไปเข้าใจว่าการทำสมาธิแล้วต้องเห็นนรก เห็นสวรรค์ ต้องเห็นอะไรต่อมีอะไร สิ่งที่เราเห็นในสมาธิมันไม่ผิดกันกับที่เรานอนหลับแล้วฝันไปนั่นแหละ แต่สิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้ต้องเห็นนี้ก็คือ กายของเราและเห็นจิตของเรานี่เอง หลักสากลของการปฏิบัติสมาธิ การบำเพ็ญสมาธิจิตเพื่อให้เกิดสมาธิ สติปัญญา มีหลักที่ควรยึดถือว่า ทำจิตให้มีอารมณ์สิ่งรู้ สติให้มีสิ่งระลึก จิตนึกรู้สิ่งใด ให้มีสติสำทับเข้าไปที่ตรงนั้น จะยืนเดินนั่งนอนกิน ดื่มทำพูดคิด เป็นอารมณ์ของจิต ฝึกสติให้รู้อยู่ตลอดเวลา ไม่ว่าใครจะทำอะไร มีสติตัวเดียว เวลานอนลงไป จิตมันมีความคิดอย่างใด ปล่อยให้มันคิดไป แต่ให้มีสติรู้ไว้ตามรู้ ไปจนกว่าจะนอนหลับ อันนี้เป็นวิธีการทำสมาธิตามหลักสากล ถ้ามีใครมาถามว่าทำสมาธินี้คือทำอย่างไร คำตอบมันก็ง่ายนิดเดียว การทำสมาธิคือการทำจิตให้มีสิ่งรู้ ทำสติให้มีสิ่งระลึก หมายความว่าเมื่อจิตของเรานึกถึงสิ่งใดให้มีสติสำทับไปที่ตรงนั้น เรื่องอะไรก็ได้ ถ้าเอากันเสียอย่างนี้ เราจะรู้สึกว่าเราได้ทำสมาธิอยู่ตลอดเวลา สมาธิไม่ใช่การนั่งหลับตาเท่านั้น ถ้าหากไปถือว่าสมาธิคือการนั่งหลับหูหลับตาอย่างเดียว มันก็ถูกกับความเห็นของคนทั้งหลายที่เขาแสดงออก แต่ถ้าเราจะคิดว่าอารมณ์ของสมาธิก็คือ การยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด ไม่ว่าเราจะทำอะไร มีสติสัมปชัญญะรู้อยู่กับเรื่องปัจจุบันที่ทำอยู่นั้น คือเรื่องชีวิตประจำวันนั่นเอง เราจะเข้าใจหลักการทำสมาธิอย่างกว้างขวาง และสมาธิที่เราทำอยู่นี้ จะรู้สึกว่านอกจากจะไปนั่งหลับตาภาวนา หรือเพ่งดวงจิตแล้ว ออกจากที่นั่งมาเรามีสติตามรู้ การยืนเดินนั่งนอน กินดื่มทำพูดคิด แม้ว่าเราจะไม่นั่งสมาธิอย่างที่พระท่านสอนก็ได้ เพราะว่าเราฝึกสติอยู่ตลอดเวลา เวลาที่เรานอนลงไปแล้ว คนมีความรู้ คนทำงาน ย่อมมีความคิด ในช่วงที่เรานอนนั่นแหละ เราปล่อยให้จิตเราคิดไป แต่เรามีสติตามรู้ความคิดจนกระทั่งนอนหลับไป ถ้าฝึกต่อเนื่องกันทุกๆวัน เราก็จะได้สมาธิอย่างประหลาดใจ นี่ถ้าเราเข้าใจกันอย่างนี้ สมาธิจะไม่เป็นอุปสรรคต่อการทำงานใดๆ ไม่เป็นอุปสรรคต่อการสร้างสรรค์โลกให้เจริญ แต่ถ้าหากว่าจะเอาสมาธิมุ่งแต่ความสงบอย่างเดียว มันจะเกิดอุปสรรคขึ้นมาทันที แม้การงานอะไรต่างๆ มองดูผู้คนนี้ก็ขวางหูขวางตาไปหมด อันนั้นคือสมาธิแบบฤาษีทั้งหลาย การทำสมาธิถูกทางไม่หนีจากโลกไม่หนีจากปัญหา ผู้ที่มีจิตเป็นสมาธิที่ถูกต้องนี้สมมุติว่ามีครอบครัวจะต้องรักครอบครัวของตัวเองมากขึ้น หนักเข้าความรักมันก็จะเปลี่ยนแปลง จากความรักอย่างสามัญธรรมดา กลายมาเป็นความเมตตาปราณี ในเมื่อไปเผชิญหน้ากับงานการที่ยุ่งยุ่งอยู่ เมื่อก่อนรู้สึกว่ายุ่งมาก แต่เมื่อปฏิบัติไปแล้วได้สมาธิแล้ว งานเหล่านั้นมันจะไม่ยุ่งมากมายเท่าไหร่นักพอประสบปัญหาเข้ามา จิตมันก็จะปฏิวัติตัวพิจารณาหาหนทางแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านั้น ซึ่งมันจะเป็นไปเองโดยอัตโนมัติ ทีนี้บางทีพอเราหยิบปัญหาอะไรขึ้นมา เรามีแบบแผนตำรายกขึ้นมาอ่าน พออ่านจบทันที จิตมันวูบวาบลงไป ปัญหาที่เราขัดข้องใจอยู่จะแก้ได้ทันที อันนี้คือสมาธิที่สัมพันธ์กับชีวิตประจำวัน แต่สมาธิอันใดที่ไม่สนใจกับเรื่องชีวิตประจำวัน นี้ไปอยู่ที่หนึ่งต่างหากของโลกนี้ สมาธิอันนี้ทำให้โลกเสื่อม และไม่เป็นไปเพื่อทางตรัสรู้มรรคผลนิพพานด้วย ทุกคนเคยทำสมาธิมาแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างเราสำเร็จมาเพราะพลังของสมาธิ ถ้าไม่มีสมาธิ เรียนจบปริญญามาได้อย่างไรล่ะ ไม่มีสมาธิสอนลูกศิษย์ลูกหาได้อย่างไรล่ะ ไม่มีสมาธิทำงานใหญ่โตสำเร็จได้อย่างไร ไม่มีสมาธิจะปกครองบ้านเมืองได้อย่างไรกันล่ะ พวกเรานั้นเริ่มฝึกสมาธิมาตั้งแต่เป็นเด็กตัวเล็กๆจากการเลี้ยงของแม่นมพ่อแม่สอนให้เราได้รู้จักการกินรู้จักการนอนรู้จักการอ่าน รู้จักคนนู้นคนนี้จุดเริ่มต้นมันมาแต่โน่นแล้ว ทีนี้ พอมาเข้าสู่สถาบันการศึกษา เราจะเริ่มเรียนสมาธิอย่างจริงจังขึ้นมาแล้ว แต่เมื่อเรามาพบพระคุณเจ้าหลวงพ่อหลวงพี่ทั้งหลาย ท่านจะถามว่าเคยทำสมาธิไหมจึงทำให้พวกเราทั้งหลายเข้าใจว่า เราไม่เคยทำสมาธิมาเลยไม่เคยปฏิบัติสมาธิมาก่อน เพราะท่านไปขีดวงจำกัดของการทำสมาธิเอาไว้ เฉพาะเวลานั่งหลับตาอย่างเดียว ไม่ได้เป็นชาววัดก็ทำสมาธิได้ ใครที่ยังไม่มีโอกาสจะเข้าวัดเข้าวา มานั่งสมาธิหลับตาอย่างที่พระท่านชักชวน การปฏิบัติสมาธิเอากันอย่างนี้ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด ให้มีสติอยู่ตลอดเวลา ทุกคนได้ฝึกสมาธิมาตามธรรมชาติแล้วตั้งแต่เริ่มต้นรู้เดียงสามา ทีนี้เรามาเริ่มฝึกกันใหม่ นี่เป็นการเสริมของเก่าที่มีอยู่แล้วเท่านั้น อย่าไปเข้าใจผิดว่ายืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด เป็นอารมณ์ของจิต เราทำให้สิ่งเหล่านี้ให้มีสติรู้ตัวอยู่ตลอดเวลาเท่านั้นแหละ เวลานอนลงไปจิตมันคิดอะไร ก็ให้มันคิดไป ให้มีสติไล่ตามรู้มันไป จนกระทั่งนอนหลับ ปฏิบัติต่อเนื่องทุกวันทุกวัน แล้วท่านจะได้สมใจอย่างไม่คาดฝันเลยทีเดียว ในขณะที่ทำงาน กำหนดสติรู้อยู่กับงานนั้นๆเวลาที่คิดก็กำหนดสติรู้อยู่กับความคิดนั้น โดยถือการทำงานการคิดเป็นอารมณ์ของจิต โดยธรรมชาติของจิต ถ้ามีสิ่งรู้สติ มีสิ่งระลึกจิตย่อมสงบมีปิติมีสุขเอกคตาได้ ในโอกาสใดโอกาสหนึ่งจนได้ถ้าผู้ปฏิบัติตั้งใจทำจริง นักธุรกิจทำสมาธิกับการทำงาน มีผู้หญิงท่านหนึ่งมาหาหลวงพ่อแล้วบอกว่าหลวงพ่อคะหนูอยากจะฝึกสมาธิแต่หนูนั่งสมาธิไม่เป็น หลวงพ่อก็บอกว่าคุณนั่งไม่เป็นก็ไม่ต้องนั่งให้ฝึกสติให้มันอยู่กับการยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิด ทีนี้เมื่อสมาธิมันเกิดขึ้นเพราะการปฏิบัติอย่างนี้ ภายหลังมานี้ความรู้สึกมันก็รู้สึกว่าเราทำอะไรพูดคิดอะไร มันเป็นสมาธิทั้งนั้น มันก็ไปสอดคล้องกันเอง มองเห็นงานที่มันเคยยุ่งยุ่งตั้งแต่ก่อนนั้น เมื่อมีสมาธิดีแล้วไปประสบความยุ่งเหยิงอย่างนั้น จิตมันก็รู้สึกว่ามันไม่ยุ่ง มันสามารถแก้ไขปัญหาของมันได้เอง อย่างบางทีพอติดปัญหากำหนดจิตมันวูบวาบไป ปัญญาก็จะแก้ไขปัญหานั้นมันก็เกิดขึ้นมาแทน แม้แต่เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องการก็เหมือนกัน อันนี้เราไปติดอยู่ตรงที่ว่า อย่าไปคิดเรื่องของโลกให้คิดแต่เรื่องธรรมะ แต่ความจริงโลกน่ะเป็นอารมณ์ของจิตชนิดหนึ่ง ในเมื่อจิตตัวนี้รู้ความจริงของโลกแล้วมันจะปลีกตัวไปลอยเด่นอยู่เหนือโลก และมันอาศัยโลกนั่นแหละเป็นบันไดเหยียบไปสู่จุดที่อยู่เหนือโลก โลกทั้งหลายนี่เป็นอารมณ์ของจิตกายและใจของเราก็เป็นโลกสถานการณ์และสิ่งแวดล้อมทั้งหลายที่เราประสบอยู่เป็นเรื่องชีวิตประจำวันของโลก ในเมื่อเรามาฝึกสติให้รู้ทันโลกอันนี้แล้ว จิตมันจะรู้แจ้งเห็นจริงในความเป็นจริงของโลก มันก็ปล่อยวาง ถึงแม้ว่ามันจะอยู่กับโลกมันก็แต่แต่มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างนี้เป็นแต่เพียงหน้าที่เท่านั้น แล้ว มันจะจัดสรรตัวมันเองว่าเรามีหน้าที่อย่างไรควรจะรับผิดชอบอย่างไร มันจะปฏิบัติหน้าที่ไปตามหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา เป็นนักเรียนนักศึกษาทำสมาธิในการเรียน ขณะนี้นักเรียนทั้งหลายกำลังเรียนปัญหาสำคัญอยู่ตรงที่ว่า ทำอย่างไรเราจึงจะได้พลังของสมาธิ พลังของสติเพื่อสนับสนุนการศึกษาของนักเรียนนักศึกษา หลวงตาจะสอนวิธีทำสมาธิในห้องเรียน สมมติว่าขณะนี้หลวงตาเป็นครูสอนพวกเธอทั้งหลาย ให้พวกเธอทั้งหลายเพ่งสายตามาที่หลวงตา ส่งใจมาที่หลวงตาแล้วก็สังเกตดูให้ดีว่า หลวงตาทำอะไรบ้าง หลวงตายกมือหนูก็รู้ เขียนหนังสือหนูก็รู้ พูดอะไรก็ให้หนูตั้งใจฟัง ถ้าสังเกตจนกระทั่งกระพริบหูกระพริบตาได้ก็ยิ่งดีเวลาเข้าห้องเรียนก็ให้เพ่งสายตาไปที่ตัวครูนั้น ส่งจิตส่งใจไปที่ตัวครูอย่าเอาจิตเอาใจไปที่อื่นเพียงแค่นี้ วิธีการทำสมาธิในห้องเรียนของพวกหนูๆทั้งหลาย ก็จะจำเอาไปแล้วปฏิบัติตามได้ดี จะได้สมาธิตั้งแต่เป็นนักเรียนเล็กๆเริ่มที่ชั้นอนุบาลเป็นต้นขึ้นไป ในตอนแรกนั้น การควบคุมสายตาและจิตไปไว้ที่ตัวครู นี่อาจจะลำบากสักหน่อยหนึ่งต้องพยายามฝึกไปเรื่อยๆฝึกจนคล่องตัวชำนิชำนาญ ภายหลังต่อไปแม้เราจะไม่ได้ตั้งใจพอเห็นใครเดินผ่านหน้าไปมันก็จะจ้องเอา พอมาเข้าห้องเรียนแล้ว พอครูเดินเข้ามาในห้อง สายตาจะจ้องไปที่ครูใจมันก็จะจดจ่ออยู่ตรงนั้นทดลองทำดูสิ การที่มองที่ครูและเอาใจใส่ในตัวครูนี้ เราเรียนหนังสือเราจะเข้าใจได้ดี ลองคิดดูสิทีนี้เมื่อฝึกจนคล่องตัวชำนิชำนาญแล้ว สายตามันยังจ้องอยู่ที่ตัวครู แต่ใจจะมาอยู่ที่ตัวเราเอง มาตอนนี้ครูท่านสอนอะไรพอท่านพูดจบประโยคนั้นใจของเรารู้ล่วงหน้าแล้วว่าต่อไปท่านจะพูดอะไรออกมา เวลาไปสอบจริงพออ่านคำถามจบใจของเราจะวูบวาบแล้วคำตอบมันจะผุดขึ้นมา อันนี้เป็นสูตรทำสมาธิที่หลวงพ่อเคยทำได้ผลมาแล้วนั่นเอง ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ